ครับผมนี่เป็นสวนข้างบ้านผมเนาะครับ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งสวนข้างบ้าน นี่เป็น ครับนั่นเป็นกระป๋อม กระป๋อมคอแดงครับพี่น้อง กระป๋อมนี่มันมาอาศัยอยู่นำผมครับพี่น้อง เพราะว่าบ่ฆ่ามันเนาะครับบ่ทำร้ายเพิ่นเนาะครับเพิ่นก็มาอยู่นำ อู้ตัวหนึ่งง้ออยู่พุ่นครับพี่น้อง ง้ออยู่กกส้นส้ม ครับ เพิ่นมาอาศัยอยู่นำเนาะครับเราบ่ทำร้ายเพิ่นก็มาอยู่นำ ปอมคอแดงครับพี่น้องมีหลายโตอยู่ครับพี่น้อง อยู่ข้างบ้านนี่หลายโตครับผม ถ้ามันไปอยู่หม้องอื่น เขาก็จับมันเนาะครับ ถ้ามันออกไปถนนจั่งซี้เขาก็จับ เขาก็คล้องมันเนาะครับผม ซุมื้อหาเบิ่งยากครับเนาะ กะปอมหาเบิ่งยากเขาจับกินหลายเนาะครับผม บ่ได้เลี้ยงมันหรอกครับพี่น้องมันมาอยู่นำเนาะครับ อยู่ข้างบ้านนี่อ้อมข้างบ้านเลยครับผมหลายโตอยู่ครับพี่น้อง มันมาอยู่นำหลายโตครับ นำคอกงัวมันก็มีครับผม ติ๊ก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  มันคุ้นคนครับพี่น้อง โตนไปแล้ว ฮ้อนบ่หำ หำแดงฮ้อนบ่ หือ พาพี่น้องย่างมาเบิ่งกระป๋อมอีกครับ ข้างบ้านก็มีพี่น้อง นี่ครับผม เปาะนี่ หลายตัวอยู่ครับมันแล่นขึ้นว่าหั้น ขึ้นเทิงกกพร้าว เดี๋ยวพาไปเบิ่งอยู่คอกงัว คอกงัวก็มีครับ เบิ่งกะปอม กะปอม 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 นี่พี่น้อง คอกงัว โอ้ย งัวนี่ก็ได้ โอ้ย นี่กะปอมครับผม เลี้ยงไว้เบิ่งเนาะครับ ให้ลูกให้หลาน เอาไว้เบิ่งให้ลูกให้หลานเนาะครับผม ปอมคอแดงพี่น้อง กะปอมคอแดง
มันบ่ลงมันก็เอาคือเก่า